อ่า จะบอกให้รู้นะยายหัวเทียนน้อยจะมาหาปลาเนี่ยไม่ต้องมีข้ออ้างหรอก
หัวเทียนน้อยเหรอป๊าป๊าหนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ หืม
เธอน่ะยังเด็กเสมอในสายตาเขา
ป๊าช่วยเขาได้ไหม
เฮ้ยป้าก็ไม่รู้เจ้าอุปกรณ์นี่ซับซ้อนเป็นบ้า ป้าคิดว่ามันน่าจะถอดออกได้นะแต่มันมีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งป้าไม่เจอสัญญาณหน่วยความจำของโอมิกซ์นี่เลย คือว่าเขายังไม่ตายนะแต่ เฮ้ยเหมือนกับตัวตนของเขา ได้หายไปแล้ว
แล้วนายกู้คืนข้อมูลสำรองอะไรพวกนั้นไม่ได้หรือไง
<laughs> พูดเป็นเล่นนะลุง ใครเขาสำรองข้อมูลวิญญาณตัวเองกันไว้ล่ะ
<laughs> มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิ
เออ ฉันก็แค่แนะนำเท่านั้นแหละ โลกกำลังหวังพึ่งพวกเราอยู่ ต้องมีใครสักคนที่ทำได้ สวัสดีเจ้าตัวน้อยมาจากไหนล่ะเนี่ย นันเซกเตอร์พวกมันพบเราแล้วมาหลบหลังฉัน
เดี๋ยวเขาไม่ได้เป็นพวกมัน ไม่เป็นไรแล้ว ฉันเป็นคนดูแลเขาเอง เหมือนว่าเขาจะเป็นตัวสุดท้ายของรุ่นนี้ ดูสิ <laughs> แบสเจนไม่ทำร้ายนายหรอก
ไงนะ บาสเชียนเหรอ นั่นไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะมันเป็นเครื่องจักรสังหาร
ไม่ เขาไม่ได้เป็นอีกแล้ว
เจ้าพวกนี้มันฆ่าเพื่อนเราไปตั้งกี่คนแล้วในสงครามครั้งนั้น แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้นายจะให้ครอบครัวตัวเองมาเสี่ยงเหรอ
ไรฮาร์ดสงครามนั่นมันจบไปนานแล้วฉันเปลี่ยน เขาก็เปลี่ยน คนเดียวที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ก็คือนาย
เอิมป๊าป๊าเออ
ดูเหมือนว่าด้านนอกของโรงงานจะมีปัญหาแล้วล่ะ
พวกนั้นเซกเตอร์ พวกเราต้องไปเปิดระบบป้องกัน
อืมเพื่อนเอ๋ยดูเหมือนว่า เราต้องพาศัตรูมาหานายซะแล้ว